เคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ เราไม่ได้อยู่ในซีรีส์สายฟรีแต่อย่างใดนะครับผมหรือว่าจะอยู่ดีปะอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผมวันนี้ผมก็จะลองมา เอาบอสมืดนะครับผมตั้งแต่ 9 ดาว max แล้วก็ 9 ดาวธรรมดาแล้วก็ hyper max มา ทดสอบ ใส่กับบอสมืดที่ max เนี่ย ดูนะครับผม ผมก็จะเอาบอสมืดร่างทองเนี่ย max ยิงบอสมืด9 ดาวธรรมดาแล้วก็ hyper นะ แล้วก็จะใส่เกียร์เหมือนกันด้วยนะเป็นขวานรองเท้ากระดิ่งนะเกียร์ฟรีเลยนะครับผม ถ้าใครอยากจะฟรีกว่านี้ก็กระเป๋านะ ประมาณนี้โอเค ก็ skill นะครับผมก็เป็น skill เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพรรคพวก 20% 10 วิแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 30% ของพลังชีวิตต่อ 1 วิเป็นเวลา 10 วินะครับผมแล้วก็ skill นี้นะครับผมยกเลิกทักษะอมตะแล้วก็ยกเลิกผล buff ของศัตรูอย่างต่อเนื่อง 7 วิ แล้วก็ลดอัตราหลบทักษะของศัตรู 50% 7 วิ แล้วก็สร้างความเสียหาย 3,300% นะครับผม แล้วก็ต่อต้านหยุด 5 วินะ แล้วก็ตัดแหละส่วน 9 ดาวก็เป็นฟื้นพลังนะครับผมแต่ว่า ID ที่ผมจะเอาไปยิงกับมันคือ กันพายุนะกันหิมะ พลังโจมตีนะครับผมอยู่ที่ 4 ล้านนะครับผมพลังชีวิตอยู่ที่ 9 ล้านพลังป้องกันอยู่ที่ 79,000 นะ ความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ 179 นะครับผมเร็วเคลื่อนที่อยู่ที่ 88 ระยะโจมตีอยู่ที่ 480 นะครับผม ระยะเวลาสร้าง Ranger อยู่ที่ 4.0 นะครับผมก็คือ 4 วินั่นแหละ แล้วก็ส่วนแร่ใช้อยู่ที่ 1,770 ประมาณนี้ ก็ ลดแร่ 2 จุดนะก็มีรองเท้ากับกระดิ่ง แล้วก็ damage 1 จุดนะแล้วก็ได้ระยะเวลาสร้าง Ranger ด้วย คือเป็นเกียร์ฟรีที่ดีเลยแหละอ่ะมา ประมาณนี้เดี๋ยวเรา ลองเอาเกียร์ฟรีเนี่ย ไปยิงบอสธรรมดาดูก่อนนะ ก่อนจะไปยิงคนอะ มา ลองยิงบอสยิงอะไรดูก่อนดิ ไป ลองยิงคน ยิงบอส นี่ ยิงไปนะครับผม นี่ ก็ประมาณ 20-30% น่ะยิงไปนะ ถ้าเยอะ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 มาเยอะๆก็จะแบบ แรงขึ้นนะครับผม ยิ่งเยอะก็มันก็ยิ่งแรงอะธรรมดา ศักยภาพเราก็ใส่เป็น พลังโจมตีแล้วก็ความแม่นแล้วก็ อัตราใช้ skill นะ ประมาณนี้ ลองยิงบอสนี่ดู นี่ ยิงลึกจัดเลยนะ หายนะครับผมยิงหายยิงหายเลยนะ ดูความลึก นี่ โคตรลึกผมบอกเลย ไป เดี๋ยว ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองที่ เราลองบอสมืดไฮเปอร์แม็กก่อนแล้วกันนะครับผม ก็เป็น ID 4 ผมนะ บอสมืดไฮเปอร์แม็กก็เกียร์เหมือนกันเลย ขวานรองเท้ากระดิ่งนะ ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเรามาลอง ที่ ID 4 ผมก่อนไฮเปอร์แม็กนะ ไป ปั๊บ ไป นี่เรียบร้อย โอ้โห9ดาวตึงกว่านะ นี่เฮ้ยเฮ้ยมีสวนมีสวน มีสวนนะแต่สวนไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวลองอีก สักรอบหนึ่ง ลองอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม ไประยะเวลาสร้าง Ranger แบบ แล้วก็ damage แล้วก็เลือดมันได้เยอะกว่านะสำหรับ9ดาว ที่ผมดูมานะ แล้วผมก็ใส่ศักยภาพให้ด้วยนะก็เลย มันอาจจะเป็นส่วนนี้ที่มัน ใช้ skill บ่อยกว่านะครับผม ศักยภาพอะไรประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับ hyper ก็สู้9ดาวไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองที่9ดาวธรรมดา กับ ID หลักผมนะ นี่9ดาวธรรมดา เกียร์ก็ ประมาณนี้นะ คือผมมีเกียร์ดีกว่านี้อยู่แต่ว่า ผมลองเอาเกียร์ธรรมดามาลองใส่กันดูเกียร์ฟรีนะครับผมลองมาใส่กันดู จะเป็นยังไงนะครับผม ไป ความแบบมันจะลั่นทุ่งแค่สักแค่ไหนนะครับผม ไป เป็นฟื้นพลังกับ ฟื้นพลังกับการพายุหิมะนะนี่ การหิมะนะครับผม โอ้โห ดูแล้วแบบแทบจะสู้กันไม่ได้เลยนะครับผม แบบมีฟื้นพลังนะ ตายแล้วก็มีฟื้นพลังนะครับผม ก็เลยแบบ สู้ไม่ได้จริงๆเลย เห็นไหม ส่วนมากจะโดนป้อมยิงนะ พอโดนป้อมยิงตายแล้วมันก็จะแบบฟื้นพลังกลับมาเหมือนเดิม โอเค โอเค เดี๋ยวลองอีกสักรอบนึงดิ ไป ลองอีกสักรอบ ขอลองอีกสักรอบ ใครได้ใช้ skill ก่อนคือชนะนะครับผม นี่ บอสมืดคือแบบถ้าใครได้ใช้ skill ก่อนคือชนะแหละ พูดตรงๆเลย ถ้า1-1กันนะ ไม่ว่าจะ9ดาว max hyper max นะครับผมนี่ ได้ใช้ skill ก่อนนี่คือเรียบร้อย ใครใช้ skill ก่อน ใครใช้ skill แม่นนะ คือหลับ มันไม่เกี่ยงกับ จะ hyper max หรือว่า9ดาว max นะ คือแบบ ถ้าใช้ skill แม่นนะ คือเรียบร้อย นะ พูดง่ายๆเลยแล้วกัน มันจะประมาณนี้นะ คิดว่า ใครใช้ skill ก่อนได้เปรียบ มาเดี๋ยวเรา ลองเอาไปใช้งานจริงดูสิ work ไหมครับ มันจะ work ไหม ลองเอาไปใช้ สักนิดนึง โอเค นี่ ทีม ผมจะไปใส่ PVP นะ เดี๋ยวเราลองไปใส่ PVP กันสัก1เกมแล้วกันนะ เพราะว่า ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเกียร์คืนแล้วแหละ ตอนนี้ก็โจมตีก็ 16 ล้านเลือดอีก 49 ล้านนะครับผม ประมาณนี้ คือเกียร์มัน ถ้าเกียร์แบบเหมือนกันอ่ะ คือถ้าใคร skill ก่อนก็คือชนะ skill ก่อน skill แม่น ชนะเลย นะครับผม เดี๋ยวเราลอง PVP สักตาหนึ่ง ก็ตอนนี้มันก็เป็น ท้ายซีซั่นนะ ก็เลยเจอทีมตึงนิดนึง ต้องรีสักนิดนึง กิน9ดาว ลองดูดิครับผม ว่าจะไหวไหม ไป นี่บอสมืดยิง โดนบอสมืดยิงนะครับผม เราพัดคืนนะ กันเหนียวนะครับผม บอสมืดยิง ยิงโคตรลึกเลยนะบอสมืดนะผมบอกเลยว่า และเป็นตัวที่เพิ่งเข้าติด meta นานแน่นอนนะครับผมบอสมืด พอๆกับ บาล็อกเลยนะ แต่ผมยังไม่ได้เอาไปลองกับบาล็อก แม็กเลยวะ โอเคครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมบอสมืดแม็ก เอาไปซัด hyper แล้วก็เอาไปซัด9ดาวธรรมดา คือถ้าใครได้ skill ก่อนคือชนะนะครับผมถ้าเอาไป1-1กันนะ ไม่ว่าจะร่างอะไรนะผม ถ้าใครได้แบบ skill ก่อน skill แม่นโอ้โหเรียบร้อย คือทีมนั้นชนะนะครับผม ประมาณนี้สำหรับบอสมืดนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ